อันดับแรกเราต้องมาทราบก่อนนะครับนะฮะว่าภาวะดาวน์ซินโดรมคืออะไรนะครับนะภาวะดาวน์ซินโดรมเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะเพราะฉะนั้นทารกหรือคนที่มีความผิดปกติดังกล่าวจะมีความผิดปกติสองระบบนะฮะระบบแรกก็คือระบบของทางด้านสติปัญญาอาจจะมีความไม่สมบูรณ์นะครับระบบที่สองก็คือระบบของร่างกายอาจจะมีความผิดปกติของการได้ยินนะครับการรับรู้การรับฟังหัวใจนะครับนะแล้วก็พวกลำไส้แล้วก็กระดูกนะครับจริงๆผู้หญิงตั้งครรภ์ทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะลูกเป็นดาวน์ซินโดรมนะฮะแต่ว่าในกลุ่มเสี่ยงที่มากๆก็คือในกลุ่มที่คุณแม่อายุ สามสิบห้า ปีเป็นต้นไปแล้วก็ตั้งครรภ์เป็นครั้งแรกหรือตัวคุณพ่อคุณแม่เองมีความผิดปกติของเรื่องโครโมโซมหรือคุณแม่เคยคลอดบุตรที่มีภาวะโครโมโซมผิดปกติหรือกรณีที่ในครอบครัวญาติพี่น้องมีปัญหาเรื่องโครโมโซมผิดปกติกรณีหนึ่งที่สำคัญนะฮะก็คือคนไข้ที่ตั้งครรภ์จากการที่ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ช่วยการตั้งครรภ์เช่นในเด็กหลอดแก้วเป็นต้น ได้ตั้งแต่การซักประวัตินะฮะของคุณแม่ที่มีความเสี่ยงต่างๆเราจำเป็นต้องแนะนำคนไข้ที่มาฝากครรภ์ทุกรายให้ได้รับการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมในไตรมาสแรกเราแนะนำให้มีการตรวจอัลตราซาวด์นะฮะ เพื่อดูความผิดปกติของอวัยวะที่จะบ่งชี้ถึงภาวะดาวน์ซินโดรมหลังจากนั้นพออายุครรภ์ที่ได้สัก เก้าถึงสิบสาม สัปดาห์เราจะแนะนำให้คุณแม่ตรวจสารชีวเคมีบางตัวในเลือดนะฮะซึ่งจะบ่งบอกเรื่องภาวะดาวน์ซินโดรมได้นะฮะไตรมาสที่สอง เราก็จะแนะนำให้คุณแม่ตรวจหาสารชีวเคมีบางตัวเพิ่มเติมนะครับเพื่อหาความผิดปกติ อย่างไรก็ตามถ้าคุณแม่มีความเสี่ยงมากหรือการตรวจคัดกรองดังกล่าวมีความผิดปกติเราก็จำเป็นต้องมีการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะตอนอายุครรภ์สัก สิบหกถึงยี่สิบ สัปดาห์ เราก็อาจจะต้องมีการจำเป็นที่จะต้องตรวจ น้ำคร่ำนะฮะเจาะน้ำคร่ำตรวจโครโมโซม อย่างไรก็ตามนะฮะเนื่องจากการตรวจหรือเจาะน้ำคร่ำในปัจจุบันนี้อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกิดทารกมีความสูญเสียจากการทำหัตถการดังกล่าวได้ปัจจุบันเราก็จะมีวิธีหาสารพันธุกรรมนะฮะของเด็กในกระแสเลือดแม่นะฮะเป็นวิธีการตรวจดูโครโมโซมของลูกเลยได้ตั้งแต่ในเลือดแม่ตั้งแต่อายุครรภ์น้อยๆตั้งแต่สิบสัปดาห์เป็นต้นไปนะครับ